แรงบันดาลใจไม่จำเป็นต้องมาจากคนสำเร็จเสมอไปก็ได้ คนส่วนใหญ่ต้องการแรงบันดาลใจมักจะไปดูว่าใครคือคนที่สำเร็จ ใครคือคนที่เป็นไอดอล ใครคือคนที่เราจะยึดมาเป็นต้นแบบได้บ้าง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ถ้ายึดแล้วทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจอยากสำเร็จเหมือนเขาบ้าง แต่ปัญหาส่วนใหญ่จะอยู่ที่มีหลายอย่างที่เราไม่เหมือนเขา ก็คือคนที่เราไปยึดเป็นไอดอลเป็นต้นแบบ เช่น ต้นทุนชีวิตต่างกัน จังหวะเวลาสถานการณ์ต่างกัน และมีปัจจัยเอื้อหรือปัญหาอุปสรรคที่แตกต่างกัน เลยทำให้คนหลายคนไม่สามารถเดินตามไอดอลหรือคนต้นแบบได้ อยากจะให้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่า งั้นเราสามารถหาแรงบันดาลใจจากคนที่ไม่สำเร็จได้ไหม อาจจะเป็นคนที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่เขาสามารถพูดคุยแนะนำให้คำปรึกษากระตุ้นโค้ชให้เรามีแรงบันดาลใจได้ อาจจะด้วยคำพูดการกระทำบางอย่าง ก็เป็นไปได้ หรือคนบางคนที่ชีวิตล้มเหลวลำบากทุกข์นะไม่แน่เขาอาจจะเป็นบ่อเกิดของแรงบันดาลใจเราก็ได้ สุดท้ายแรงบันดาลใจเราไม่จำเป็นต้องมาจากไอดอลก็ได้ เช่นคนบางคนสำเร็จได้เพราะมีแรงบันดาลใจจากการที่เห็นคนอื่นทุกข์ลำบากยากจนล้มเหลวทำให้เกิดสงสารเห็นใจมีแรงบันดาลใจอยากจะช่วยคนเหล่านั้น แต่การที่จะไปช่วยคนเหล่านั้นได้ ตัวเองอาจจะต้องประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างซะก่อน หรือคนเหล่านั้นคือจุดประกายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องไม่ล้มเหลวเหมือนเขา เราต้องไม่มีชีวิตย่ำแย่เหมือนเขา ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจ เพราะไม่อยากเห็นตัวเองและครอบครัวเป็นเหมือนเขาก็ได้ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าแรงบันดาลใจต้องหาจากคนที่สำเร็จเท่านั้นนะครับ แรงบันดาลใจอาจจะมีอยู่ทุกที่จากทุกๆคน ขึ้นอยู่กับว่าคนแต่ละคนจุดไฟติดด้วยอะไร บางคนจุดไฟติดเพราะความอยาก บางคนจุดไฟติดเพราะความกลัว บางคนจุดไฟติดเพราะคนที่สำเร็จ แต่บางคนอาจจะติดไฟในใจเพราะเห็นคนที่ล้มเหลวก็ได้นะครับ ฝากเป็นข้อคิดสั้นๆสำหรับวันนี้ครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ